ค่ะก็วันนี้ขอแนะนำตัวสักนิดหนึ่งนะคะ มากันเยอะเลย
จ้ะ
ตื่นเต้น
เชิญจ้ะไม่เป็นไรถือว่าบรรยากาศเป็นแบบกันเองสบายๆทุกคนมาเพราะความรักต้นข้าวอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ค่ะก็สวัสดีนะคะ หนูชื่อเด็กหญิงสุปรียาตาอุดมชื่อเล่นชื่อน้องต้นข้าวค่ะ มาจากรายการดวลเพลงชิงทุนแชมป์ เท่าไหร่คะ62 นะคะ ก็ 62 สมัยแล้วนะคะ ปัจจุบันเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ โดยท่านผอ.ดร.สมพงษ์เตชะรัตนวรกุลค่ะ วันนี้หนูดีใจมากเลยนะคะ ที่ได้มารับใช้พ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอ กำแพงแสนนะคะ
ครับผมจังหวัดนครปฐม
ค่ะ จังหวัดนครปฐมขอเสียงปรบมือให้หนูหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณขอบพระคุณหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะคะ
จ้ะ
ที่ให้โอกาสหนูมาในวันนี้นะคะ
และขอบคุณ
แล้วก็ที่สำคัญหนูขอบคุณพ่อแขกนะคะ
โอ้ยพ่อแขก
ที่ให้โอกาสหนูค่ะ
เราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะพ่อแขก
โอ้ยคุณพ่อ
ขอบคุณพี่แขกกันนะแล้วเขาจะได้ดูหนุ่มขึ้นมานิดนึง
ขอบคุณพี่แขกก็ได้ ค่ะอุ้ย
และที่สำคัญขอบคุณเฮียตีไร้พ่ายด้วยและซอเป็ดที่หาพวกเรามาวันนี้
ค่ะเฮียตีกับเฮียตี
เฮียตีไร้พ่ายกับซอเป็ดนะ
ค่ะ เฮียตีไร้พ่าย ค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ให้โอกาสหนูมาร้องในวันนี้เดี๋ยวหนูจะลงไปพบกับทุกๆคนเลยนะคะเดี๋ยวจะเดินให้รอบเลยวันนี้เวทีก็เหมือนสนามฟุตบอลเลยนะคะเนี่ยเดี๋ยวหนูวิ่งเตะบอลคนเดียวเลย
เอาเป็นว่า เดี๋ยวหนูใจเย็นลูกใจเย็น
ค่ะ
เอาแค่ร้องเพลงอย่างเดียว
โอเค
หนูไม่ต้องวิ่งเตะบอลหรอกลูก
โอเค
โอเค
ฟังเพลงต่อไปกันเลยนะคะ
จ้า
เชิญรับฟังค่ะ ชานรักชานชลาค่ะ ฉันนั่งโศกสัน ที่ชานชลา เธอรู้ไหมว่า น้ำตาฉันไหล ฉันมองตามรถแล่นสุดตา พูดรถไปมามันบาดใจ ให้เธอไป ให้ไกลฉัน ก่อนเธอจะไป เสียงไม่ก็ มา บ่งบอกเวลารถเร็วพันนั้น เมื่ เป็นความหมายให้หม่นหมองเธอน้ำตานองร้องสุดช้ำคงไม่นานวัน แล้ว มา ภาพลายเซ็น ให้เป็นสักขี หลังภาพใบนี้ เธอเขียนไว้ ว่า ขอมอบภาพนี้ให้แด่เธอ ให้รักเสมอสุขบูชา น้ำตา บนหลัง คา ที่มา ออก ภาพเธอ ลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียง ฉันยังคงคิดถึงเธอ อยู่เสมอ เธอคือขวัญ ใจ ขอบคุณค่ะ ที่มาเห็น ออก ภาพเธอยัง ลวงตา เสมอ จากกันไปแล้วสิ้นเสียง ยังคงคิดถึงเธอ อยู่เสมอ เธอคือขวัญ ใจ จบไปแล้วนะคะบทเพลงชานรักชานชลา
ไกลมากเลยนะมองไม่เห็นเลย
ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือค่ะ
อยู่ไกล